พาเพื่อนๆมาชมเหรียญเงินหกร้อยบาทมหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้า อ่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะ วันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆมาชมกัน เพื่อที่อ่าจะบอกว่าเป็น เหรียญที่ผลิตน้อยหายากมากๆ แล้วก็เป็นเหรียญเงินที่ไม่ผ่านการใช้งาน เลยนะคะ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้พี่จอยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมเหรียญ เงินนะคะ เหรียญปีกาญจนาภิเษกชนิดราคาหกร้อยบาทนะคะมหามงคลสมัย พระราชพิธีนะคะ กาญจนาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะคะ เป็นของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะ แบบนี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ขนาดของเหรียญนะคะก็จะเป็น สามสิบเจ็ด มิลนะคะ น้ำหนักก็อยู่ที่ สามสิบ กรัม จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดร้อยสิบสี่ เหรียญนะคะ น้อยมากๆ หายากมากๆเลยนะคะ สำหรับเหรียญ อ่าปีกาญจนาภิเษก เหรียญเงิน หกร้อย บาทที่พี่จอยถืออยู่นี้ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะ ก็วันที่ประกาศใช้วันที่ สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ด้านหลังกลางเหรียญก็จะมีตรา สัญลักษณ์งานฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ภายใต้ขอบเหรียญด้านขวาก็จะมีข้อความว่า ฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ด้านซ้ายมีข้อความว่า เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ประเทศไทยนะคะ เบื้องบนมีข้อความว่ากาญจนาภิเษก เบื้องล่างก็จะมีข้อความบอกราคาว่า หกร้อย บาทแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะไม่ผ่านการใช้งานเลย ใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ แกะออกมาจากกล่องเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสะสมนะคะ ก็หามาสะสมนะคะ ตอนนี้ก็มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วแต่นะคะความพอใจของแต่ละคนบางทีนะคะ บางทีก็ อ่าอาจจะขายกันสูงถึง สองหมื่น เลยทีเดียวนะคะสำหรับด้านหน้าของเหรียญนะคะ ก็จะเป็นกลางเหรียญเป็นอ่าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อันนี้ก็น่าจะเป็นเงินอันนี้หกร้อยบาทกันนะ
พระพักตรงนะคะทรงเครื่องบรมขัตติย
นี่นะ
ก็ใช่ไง
ราชภู
หกร้อยบาทนี่ถ้าไปขายเนี่ยเขารู้สึกว่าจะเป็นสองสามพันนะ
ตาภรณ์นะคะทรงฉลองพระองค์ครุยนะคะภายใต้กรอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีข้อความว่า
ก็ว่าได้มาโหให้แม่ซื้อเอาบ่หกร้อย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
แม่
เดี๋ยวขอ
อดุลยเดช
ซื้อเอาบ่
ดูก่อน
หกร้อยนะ ถ้าหกร้อยแม่ซื้อคืนเลยเนี่ยหกร้อยกับห้าร้อยนี่แม่ซื้อเถอะ
บรมนาถบพิตรนะคะเบื้องล่างก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าโดยมีลาย
โอ้กระตึงบ่เปลืองให้เขาสักหน่อยก้า
เออเอา
กนก
เขา
เพื่อก็
ขั้นระหว่างข้อความเบื้องบน
ตุกเขาเขาใครได้สตังค์ย้อน
หมอ
กับเบื้องล่างทั้งสองข้างเลย
เขาเอามาขายนั่นน่ะ
ก็
นะคะ
อันก็อัน
สวยงามมากๆเลยก็
เออ
อัน
วันนี้พี่จอย
เออเขาสักปัน
อันอันอันมูนี่
ก็เอามาให้
หนึ่ง
อันอันนี้แม่เหมา
เพื่อนๆได้รับชมนะคะ
เดี๋ยวก่อนหกร้อยเจ็ดร้อยพัน
ผลิตน้อยหา
สองพัน
เออเขาสักปันหนึ่ง
ยากนะคะมีการซื้อขายกัน
เออเอา อันนี้แม่ให้พันหนึ่ง
เหรียญนั่นนะ
สูงเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากมาย
เหรียญหนึ่งพันก่อนโอ้ไม่ได้อัน
ขอบคุณทุกคนทุก
กับต้นทุน
กำไร
การติดตามรับชมนะคะ
ก็หกร้อยแล้วอีแม่
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ก็หกร้อยก็ว่าอัน
จะซื้อเขาหกร้อยก็เพราะ
วันนี้
เดี๋ยว
ว่าเขาห้อนเงิน
ขอกล่าวคำว่า
บอ
เขาถึงเอามาขาย
สวัสดีค่
ก็เข้าใจ
แต่ตัวว่า
ะ
เข้าใจ
ตัวซื้อ
ขอบคุณ
เปิ้นว่า
ตัวว่าถ้าซื้อสัก
ที่รับชมนะค
ให้แม่เหมาหมด
สองพันก่อน
ะ
นี่นะเหมาหมดนี่สองพัน
ตลกแล้วแม่ก็ตลกสองพันแม่ลองดูของมันเท่าไหร่
ไม่ใช่